สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม ท้ายสั้น CRF450RL ตรงรุ่นนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับผม ไฟท้ายนะครับก็จะมีให้เลือกประมาณ 6 แบบด้วยกันนะครับ มาดูแบบแรกครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแยกนะครับ ก็คือ สามารถใช้กับไฟเลี้ยวเดิมได้นะครับ ก็จะมีเลนแดงกับเลน smoke นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เลน smoke กับเลนสีแดง เลนสีแดงตัวนี้ของหมดนะครับ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับผม ส่วนชุดนี้นะครับจะใช้ไฟของ DRC นะครับ เป็นของ DRC แท้ญี่ปุ่นนะครับนี่ ก็จะมีให้เลือก 2 เลนนะครับ เลนแดงกับเลน smoke จะเป็นไฟเลี้ยวแยกอย่างเดียวนะครับผม ใช้บูทเสียบเข้าไปนะครับ
โอเคครับ ไปลองก็รูเดิม
สายไฟ ร่อนเข้ารูก่อนนะครับนี่ฮะ น็อตยาวใส่รูนี้นะครับ นี่ฮะ ส่วนด้านหลังก็ใช้แหวนเดิมกับน็อตเดิมนะครับ
สายสีดำนี่คือสายดินนะครับ สายดิน ไม่ใช่ว่าเอามาต่อสีดำนะ มาต่อสีเขียว เขียว เขียวล้วนๆเลย
เขียวล้วนนะครับ
จะมีเขียวแถบเหลืองนี่คือไฟเบรก นี่คือไฟจ่าย
ส่วนไฟท้ายของ DRC แท้ก็ ลักษณะการ ต่อสายไฟก็เหมือนกันนะครับ สายสีดำล้วนกับสีเขียวล้วนนะครับ <laughs> เราดูแล้ว ตัวนี้เป็นท่อหดนะครับ หาซื้อได้ตามร้านไฟฟ้าทั่วไปได้นะครับนี่ ขนาดประมาณนี้ น่าจะเป็นเบอร์ 404 อะไรสักอย่างนะครับ นี้สีแดงกับเขียวเหลืองนะครับ
แดงเขียวเหลืองเป็นไฟเบรกไงครับ
มีข้อควรระวังอะไรไหมครับ
ไม่มีคนข้อควรระวังครับแต่ตอนเวลาต่อก็ปิดซื้อกุญแจไว้ก่อนนะครับ
ครับสายสีน้ำเงินนะครับ พันกับสีดำนะฮะ ส่วนแดงล้วนกับ เขียวเหลืองจะเป็นไฟเบรกต่อด้วยกันนะครับ